สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆ มาเจาะลึกกันนะฮะ จากข้อมูลที่ได้มา เป็นแนวคิดเรื่องการแพทย์เสมือน หรือ virtual medicine นะครับ ที่มองสุขภาพเราผ่านมุมของพลังงานกับข้อมูล ซึ่งหลักๆ เนี่ยอ้างอิงมาจากงานเขียนของ Dr. Keith Scott-Mumby
ใช่ค่ะ
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะลองทำความเข้าใจดูว่าเอ่อไอ้หลักการพื้นฐานที่ว่าพลังงานกับสิ่งที่เรียกว่าสนามข้อมูล information field เนี่ย มันเข้ามาจัดระเบียบร่างกายเรา สุขภาพเราได้ยังไง ตามที่เอกสารนี้เขาอธิบายไว้นะครับ รวมไปถึงประวัติคร่าวๆกับพวกเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ คือถ้าจะขยายความเรื่องสนามข้อมูลที่ Dr. Scott-Mumby เสนอไว้นะคะ มันเหมือนกับว่าร่างกายเราเนี่ยไม่ใช่แค่มีสารเคมีทำงานกันไปมา แต่มันต้องมีเอ่อคล้ายๆ พิมพ์เขียวหรือเป็นข้อมูลที่อยู่ในรูปพลังงานเนี่ยคอยกำกับให้ทุกอย่างมันเป็นระบบระเบียบ ซึ่งมันจะต่างจากการมองแค่ปฏิกิริยาชีวเคมีเพียวๆ ที่วิทยาศาสตร์กระแสหลักเขาคุ้นเคยกันอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับครับพอเห็นภาพ คือเหมือนกับว่าตัวข้อมูลหรือ information field นี่เอง ที่เป็นตัวกำหนดรูปทรง ฟอร์ม การทำงานของเซลล์ของอวัยวะ ไม่ใช่แค่สสารอย่างเดียวที่จับต้องได้
ใช่เลยค่ะ
แล้วแนวคิดแบบนี้จริง ๆ มันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ พอจะเล่าได้ไหมว่าเริ่มเริ่มมาจากไหน
จริง ๆ ถ้าจะย้อนไปไกลมาก ๆ ก็คงเป็นพวกการรักษาด้วยพลังมือแบบโบราณเลยนะคะ แต่ถ้าเอาแบบที่ชัดเจนขึ้นไปหน่อยในยุคหลัง ๆ เนี่ยก็คงต้องพูดถึงดรไรน์ฮอลโวลค่ะ ท่านพัฒนาเรื่อง Electro Acupuncture หรือ อี เอ วี ขึ้นมา
อี เอ วี
ค่ะ หลักการคือเขาเชื่อว่าเราสามารถวัดพลังงานตามจุดฝังเข็มได้ เพื่อจะดูว่าร่างกายมันสมดุลหรือไม่สมดุลตรงไหน ซึ่งแนวคิดนี้มันก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องพลังงานหรือชี่ในการแพทย์แผนจีนนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ น่าสนใจดี แล้วมีเทคโนโลยีอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่พัฒนาตาม ๆ กันมาในแนวนี้
มีอีกค่ะ ที่ดัง ๆ แล้วก็มีพูดถึงในเอกสารนี้ด้วย ก็อย่างเช่น bioresonance therapy นะคะ พวกเครื่อง MORA หรือ BICOM อะไรพวกนั้น
Bioresonance มันทำงานยังไงครับพอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
ค่ะ หลักการตามที่เขาอธิบายนะคะ คือเครื่องพวกนี้จะพยายามอ่าน หรือตรวจจับคลื่นความถี่พลังงานที่มันไม่ปกติจากร่างกายเรา แล้วก็จะส่งคลื่นความถี่ที่ถูกต้อง หรือที่เขาเชื่อว่าเหมาะสม กลับเข้าไปเพื่อปรับสมดุล อธิบายง่าย ๆ ก็คล้ายๆ กับการจูนคลื่นวิทยุให้มันชัดนะคะ
อืม นอกจากนี้ก็ยังมี homeopathy ซึ่งอันนี้หลักการอาจจะเอ่อต่างไปนิดหน่อย คือเขาเชื่อว่าน้ำเนี่ยสามารถจดจำข้อมูลพลังงานของสารต้นแบบได้ ถึงแม้ว่าจะเจือจางมากๆแล้วก็ตาม
อ๋อ เรื่องน้ำมีความทรงจำนี่เอง
ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งมันก็โยงกับเรื่องข้อมูลในระบบชีวภาพได้เหมือนกัน หรืออย่าง scenar ที่เป็นอุปกรณ์พกพา ก็ใช้หลักส่งสัญญาณไฟฟ้าไปกระตุ้น ให้ร่างกายปรับสมดุลตัวเองค่ะ
ฟังดูมีหลายแนวทางเลยนะครับที่พยายามเอาแนวคิดเรื่องพลังงานกับข้อมูลมาประยุกต์ใช้จริง แต่ก็พอจะเดาได้ว่าแนวคิดพวกนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง หรือในทางวิทยาศาสตร์กระแสหลักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ เอกสารนี้เองก็ยอมรับนะคะว่าแนวคิดเหล่านี้มันท้าทายกรอบคิดวิทยาศาสตร์เชิงวัตถุมากๆ เพราะว่าการวัดผลหรือการทดลองซ้ำเพื่อได้ผลเหมือนเดิมเนี่ยมันทำได้ยาก อย่างงานวิจัยของแจ็คส์เบนวินิสที่เขาพยายามจะส่งลายเซ็นพลังงานของสารเคมีผ่านอินเทอร์เน็ตอะค่ะ
ครับ เคยได้ยินอยู่
หรืออย่าง Royal Raymond Rife ที่อ้างว่าใช้คลื่นความถี่บางอย่างทำลายเชื้อโรคได้เนี่ย ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันเยอะอยู่ค่ะ ในแง่ความน่าเชื่อถือทางวิทยาศาสตร์ เพราะมันวัดผลตามมาตรฐานปัจจุบันได้ค่อนข้างลำบาก
ครับ เข้าใจเลย มันเป็นความท้าทายจริง ๆ ของการศึกษาอะไรที่มันอาจจะมองไม่เห็น หรือยังไม่มีเครื่องมือวัดที่มันชัดเจนพอ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากการรักษาโดยตรงนะคะ เอกสารนี้ยังพูดถึงปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับพลังงานด้วย อย่างเช่นสิ่งที่เขาเรียกว่ามลภาวะทางไฟฟ้า หรือ electro pollution
อ๋อ พวกคลื่นจากมือถือ Wi-Fi อะไรพวกนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ พวกนั้นเลยที่เขาเชื่อว่าอาจจะไปรบกวนสนามพลังงานตามธรรมชาติของร่างกายเราได้ หรืออีกเรื่องคือ geopathic stress ค่ะ
Geopathic stress
เป็นแนวคิดที่ว่าบางพื้นที่บนผิวโลกเนี่ยอาจจะมีสนามพลังงานธรรมชาติที่มันถูกบิดเบือนไปหรือไม่สมดุล แล้วการที่เราไปอาศัยอยู่ตรงนั้นนานๆ ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เหมือนกันค่ะ
โห นี่มันครอบคลุมไปถึงเรื่องสภาพแวดล้อมที่เราอยู่เลยนะเนี่ย งั้นถ้าจะลองเออสรุปแก่นหลักๆ จากเอกสารของ Dr. Scott Mumby ที่เราคุยกันมาวันนี้ ก็คือเขากำลังนำเสนอโมเดลสุขภาพที่มองว่าร่างกายเราเนี่ย มันถูกควบคุมด้วยสนามข้อมูลพลังงานเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็แตกต่างจากมุมมองทางชีวเคมีที่เราเราคุ้นเคยกันดี แม้ว่าแนวคิดนี้จะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่ก็มีประวัติศาสตร์มีเทคโนโลยีที่พยายามพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับแนวคิดนี้อยู่เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ การจะทำความเข้าใจเรื่องนี้มันอาจจะต้องลองเปิดใจมองจากมุมที่ต่างไปจากกรอบเดิมๆที่เราเรียนรู้กันมานะคะ มันชวนให้เราคิดถึงความเชื่อมโยงที่มันซับซ้อนมากๆ ระหว่างร่างกาย จิตใจ พลังงาน แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราจริง ๆ ค่ะ
นั่นสินะครับ อืม แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อไปอีกเหมือนกันนะ ว่าถ้าแนวคิดที่ว่าพลังงานกับข้อมูลเนี่ย มันสามารถบันทึก ส่งต่อหรือกระทั่งแปลงเป็นรูปแบบดิจิทัลได้ อย่างที่งานวิจัยบางชิ้นพยายามจะแสดงให้เห็นเนี่ย เออ ถ้ามันเป็นไปได้จริงขึ้นมาล่ะ ขีดจำกัดของการรักษาหรือแม้แต่การสื่อสารในอนาคตมันจะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหน
อืม น่าคิดนะคะ
หรือถ้ามองไปให้สุดทางกว่านั้นอีกล่ะครับ แนวคิดที่ว่าตัวตนที่แท้จริงของเรา อาจจะไม่ใช่แค่ร่างกายเนื้อหนัง แต่เป็นข้อมูลที่อาจจะเก็บรักษาไว้ได้
โห
อันนี้มันจะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องชีวิต หรือความเป็นไปได้หลังความตายอย่างที่บางการศึกษาเรื่องการสื่อสารข้ามมิติพยายามสำรวจอยู่เนี่ย มันจะไปได้ไกลแค่ไหน ก็น่าเก็บไปขบคิดต่อกันดูนะครับ